แม่ค้าแม่ค้าองุ่นนี่ขายยังไงเอ่ย สิบห้าหยวน
ผลไม้อยู่ไหนล้างก็มี
你好กินอะไรหน่อย
ไม่กิน
เอา ย่ำจะมากินอ่ะ
เดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อน
他说五包五包十四个可以มันเหมือนกันว่ะไม่ได้
ไม่ได้แล้วค่ะเขาไปขายเป็นแบบนี้
一样的，都是一视同仁的。
ค่ะ
ซื้อที่หนุ่มแบบนี้ปิ๊กบ้านน่าจะดีเนี่ย
<laughs> ยาวดี เฮ้ยขึ้นเครื่องไม่ได้
เออขึ้นเครื่องไม่ได้ใช่ใช่
โหลดไง
เข้าเข้าบ้านเฮาบอกให้ได้ครับพวกผักผล
เที่ยวก่อน
ยี่สิบเจ็ดหยวนอันนี้ ค่ะเป็นสามสิบสามตัวสาวเรียนก็สาว สี่สิบเออ เจ็ดเจ็ดสิบสอง สี่สิบเออเจ็ดสิบสองนะ เจ็ดสิบสอง ค่ะเดี๋ยวตรงตรงข้างหน้า องุ่น องุ่นค่ะองุ่นชิมชิ โลนะ 他一嘛，他要一斤啊，一斤啊，啊，就是สองไอ้นับก่อน
ไอ้เชี่ย
ได้
ผู้ชายอยู่นี่
พุทราอยู่นี่
อันไหนลูกไหนอยู่ตรงไหน
ลูกไหน
ลูกไหนอันนี้แหละ
ไหนเนี่ยคุณวัน
ครับ
อันนี้มันมันล้ออะไร ไอ้อันนี้มัน
อันนี้นำเข้ามาจากเมืองไทยอันนี้จะเป็น มาจาก มาจากไทย ที่นี่ไม่มีหรอก อันนี้สามสิบห้าหยวน
อะไรใหญ่ หนูเขาบอกตรงนี้มีตรงนี้ใหญ่ อะไร ไอ้ไอ้ดาบอกแม่ตาไม่กินไม่ไก่
อันไหนครับ
นี่ไม่ได้ เอาน้ำอะไรไม่เอาไปซื้อมาแล้วเนี่ย กินในรถ กินในรถต้องไปแช่น้ำก่อนไม่ใช่
อันนี้ลูกใหญ่
อันนี้โลเท่าไหร่
อีจิงตัวซาว อูซูวู ซูวูสิบห้าหยวนครับ
โลอะเหรอ
ครึ่งโล อันไหนฮะอันนี้ใช่ไหมครับ
มาจากไหน
เออสู สูวูนี่ก็สิบห้าหยวนเหมือนกัน
สิบห้าหยวนเหมือนกัน
เหมือนกันครับ
ขายบนรถไฟก็
แม่ค้าแม่ค้าองุ่นนี่ขายยังไงเอ่ย
สิบห้า
สิบห้าหยวน
ผลไม้อยู่ไหนล้าง
นี่นี่นี่ ที่ไกด์
มีน้ำล้าง
ล้างตรงไหนอ่ะ
อะไรนะเขาเรียกว่าองุ่นอะไรนะองุ่นแม่มดนะอ๋อแต่ว่าลูกใหญ่มาก อันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ของเราสวยกว่า